สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot ทุกคนนะคะ นี่เป็นดวง รายเดือนทั่วไปนะคะ เป็นการ guideline ดวงล่วงหน้าให้คุณประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดูก่อนได้เปรียบเนาะ อ่า เป็น general ทั่วไปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคาร เป็น general ในเรื่องของ ความรักการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ พฤษภาคมมาดูว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับชาววันอังคารบ้างนะคะ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ โอเค เริ่มกันเลยชาววันอังคารนะคะ King of Cups The Devil Justice นะ ห้าดาบ เก้าดาบ หนึ่งถ้วย Page of Swords The Star สามเหรียญ King of Swords ขอเพิ่มอีกสามใบนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็น King of Cups นะคะ คนที่เกิดวันอังคาร Two of Pentacles เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ The Hierophant The Wheel of Fortune โอเค ไพ่ประจำตัวนะคะ ก็คือ King of Cups นะ อดีตคุณน่าจะ มีการสูญเสียอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่า เสียความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ หรือมีใครสักคนรับปากว่าจะช่วย หรือว่า จะทำอะไรเพื่อเรา แต่ถึงเวลาก็ไม่อย่างเงี้ย โดน โดนเขาเรียกอะไร โดนเบี้ยว โดน บิดพลิ้วไป หรือว่าการที่เราไม่ได้รับความร่วมมือหรือว่าความช่วยเหลือนะคะ จากสิ่งที่เราคาดหวังนะ ณ ตอนนี้คนที่เกิดวันอังคารคุณเครียดมากเลยนะ เครียดเราก็นอนไม่หลับนะคะ เป็น energy ที่แบบว่ามีความแบบ ความทุกข์ใจนะคะ ตกกลางคืนมาก็นอนไม่หลับ มีแต่ความเครียด มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดนะคะ หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างด้วยซ้ำนะคะ ในช่วงนี้ คิดนั่นคิดนี่นะคะ คิดมากเกินไปไปอย่างเงี้ย อืม ทีเนี้ยมองว่าสิ่งที่มัน กำลังจะเข้ามาหาคุณมันเป็น energy ของนอกจาก ณ ตอนนี้คุณเครียดนะคะ คุณอาจจะกำลังที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ หรือการแม้แต่กระทั่งในลักษณะของการได้เริ่มต้น ได้รับโอกาสอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องได้ใช้ความคิดมากในการตัดสินใจนั่นแหละเนาะกำลังจะเลือกอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเห็นมีไพ่แห่งการ justice เกิดขึ้น การได้รับความยุติธรรมหรือว่าเราจะต้อง ยื่นกู้เอกสารสัญญาไปเกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือว่าธนาคารแบงก์อะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ที่ผ่านมา แต่เดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้นะ เห็นสามเหรียญเกิดขึ้นด้วย แล้วก็มีหนึ่งมีหนึ่งถ้วยนะคะ โอกาสในเรื่องของความรัก โอกาสในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ บางคนกำลังหมุนเงินนะ ในลักษณะนี้นะคะ อาจคุณอาจจะ เป็นต้นเหตุให้คุณเครียดในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ อืม แต่มันมี The Wheel of Fortune คุณจะมีโชคดีในเรื่องของโอกาสหรือว่าเรื่องของการเงินเข้ามาเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเรานะคะ โอเค King of Cup King of Cup มันจะเป็นเหมือนเจ้าชะตานะคะ จะได้พบกับคนที่มีประสบการณ์ชีวิต เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ มีความรู้มีเมตตามาให้คำปรึกษาคุณ หรือเจ้าชะตาเองจะเป็นคนที่กล่าวมาก็ได้นะคะ เหมือนเราจะมีความเสถียรอารมณ์ควบคุมอารมณ์ได้ คุณน่าจะเจอปัญหาอุปสรรค นะคะ คุณจะผ่านไปได้ด้วยความที่คุณมีประสบการณ์แล้วก็ใช้สติของคุณนะคะ ในการควบคุมตนเองนะคะ ถ้าหมายถึงความรัก นะคะ คุณก็อาจจะเป็นคู่รัก หรือว่าคุณอาจจะมีคนรักที่เห็นอกเห็นใจนะคะ ความสัมพันธ์จะไม่แยกจากกันไปในลักษณะนี้ จะมีความรู้สึกว่าลึกซึ้ง อ่า ถ้าจะได้เจอใครใน ถ้าจะได้เจอใครในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่แบบ เพอร์เฟกต์อะนะ หรือตัวคุณเองเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่อาจจะมีใครมา guideline คุณ ถ้าคุณกำลังจัดการกับปัญหาหรือกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะอ่ะถ้าเป็นการงานล่ะ การงานจะเป็นยังไงบ้างอืมการงานถ้าสมมติว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะแล้วมีความเครียดอยู่ หรือเจ้านายไม่เห็นความชัดเจน หรือว่าไม่ให้ความร่วมมือ เดือนนี้ เขาจะเห็นความจริงอะไรบางอย่าง นะคะ หรือว่ามีคนคอยกลั่นแกล้งคุณ หรือว่าคุณไปเจอคนที่มีอีโก้ใส่ ใครจะทำอะไรคุณไม่ได้หรอกในเดือนนี้นะคะ เหมือนดวงเราแรงดวงเราแข็งนะคะ เราแบบว่า อ่า เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ มีคนปกป้องคุณอยู่คุ้มครองคุณอยู่หรือแม้แต่เจ้านายหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนเห็นในผลงานแล้วก็ความสามารถของคุณด้วย ในเรื่องของการงานคุณจะได้รับโอกาส ถ้าใครที่รอคอยงานอยู่นะคะ มีโอกาสนะในเดือนพฤษภาที่จะได้งาน หรือว่าได้ข่าวในการเริ่มต้นงานนะคะ อาจจะถูกเรียกสัมภาษณ์อะไรไปอย่างเงี้ยมีหนึ่งถ้วยเข้ามา โอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานหรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องงานอาจจะได้งานนะคะ หรือมีการตกลงเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างก็ได้นะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเรา ถ้าโชคก็อาจจะเป็นโชคในเรื่องของการงานได้นะ อ่ะ ต่อมา เอ่อ สิ่งอื่นที่มองเห็นนะคะ อย่าเพิ่งไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครนะ ช่วงนี้หรือว่าคุณจะต้องตัดสินใจอ่ะ คุณอาจจะต้องฟังข้อมูลเยอะๆหน่อยนะคะ ในลักษณะตอนนี้คุณก็มีความเครียดอยู่แล้ว อาจจะเจอเจ้าปีศาจพิษแห่งเวรกรรมเข้ามานะคะ หรือว่าความไม่ชัดเจนหรือว่าถูกกลั่นแกล้งไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราต้องการความยุติธรรมจากเรื่องบางเรื่องนะคะ หรือบางสิ่งอย่างอย่างเงี้ย นะคะ แต่มันเป็นไพ่ The Star เกิดขึ้นนะคะ ใครอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีกับเรา เราต้องปลดปล่อยนะคะ แล้วก็ให้อภัยเขาไปเพื่อที่เราจะได้ก้าวสู่ new chapter ใหม่ของชีวิตน่ะ The Wheel of Fortune มาแล้ว หมายความว่าอะไร I trust whatever the universe bring to me จักรวาลเขากำลังจะส่งอะไรมาให้คุณนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องแอนอกรับ คุณจะต้องเปิด energy ของคุณรับสิ่งใหม่ๆ ว่าอะไรที่มันเป็น energy เก่ามันกำลังจะพังทลายไปแล้วนะคะ หรือว่ามันเป็นอะไรที่เราจะต้องทิ้งไว้ข้างหลังแล้วอะนะ อืม ทีนี้มองเห็นในลักษณะของ The Hierophant บางคนน่าจะมีในลักษณะของการไปทำความดีไปปิดทองหลังพระนะคะ แล้วก็เนื่องจากความดีของเราจะเป็นเกราะกำบังคุ้มครองเราให้เราได้รับความยุติธรรมในบางเรื่องหรือสิ่งที่คุณไปบนบานศาลกล่าวหรือขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ แม้แต่กระทั่งในเรื่องบางคนนะคะ มีการหมุนเงินเกิดขึ้นนะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ สุขภาพล่ะ สุขภาพโรคเครียดนอนไม่หลับเสพข่าวมากเกินไปนะคะ มีการส่อง ทั้งคนรักมีการทั้งเสพข่าวสังคมมากเกินไปในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นโควิด แล้วเราก็มีความกลัวนะคะ ให้ระวังในเรื่องของของสุขภาพในเรื่องของเมนทัลในเรื่องของ เอ่อ นอนไม่หลับ นะคะ โรคนอนไม่หลับนะคะ อาจจะเป็นความเครียดได้เนาะ ดังนั้นเรียนรู้ที่จะแบบว่านั่งสมาธิก็ได้นะคะ หรือ balance อารมณ์ของตัวเองนะคะ อืม ไพ่ The Star เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการให้อภัยอะไรบางอย่างที่ใครทำให้เราโกรธหรือทำอะไรลับหลังเราก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ อืม ต่อมาความรักล่ะ อืม ความรักอดีตนะคะ คุณน่าจะถูกใครเทมาหรือ เดินหันหลังเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่ามีใครเดินออกไปจากคุณนะคะ ตอนนี้คุณเครียดมากๆนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก คุณพยายามจะมีการคอมมิตเมนต์กันติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็สอดส่องข่าวเขาน่าดูนะ มันถ้าคุณอยู่ใน พันธนาการที่มันเป็นรักซ้อน หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันจะชัดเจนแล้วนะ เราจะได้รู้ในสิ่งที่เราควรจะรู้หรือต้องการจะรู้ หรือเรากำลังจะได้ความชัดเจน ความจริงจะปรากฏนะคะ Justice ขึ้น มี The Star เกิดขึ้น มันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline นำทางเปิดตาเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราได้เลือกได้ตัดสินใจ แต่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักเข้ามานะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนที่เข้ามาน่าจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ หรือใครที่เป็นคนที่ เก่าๆย้อนกลับมาก็ได้ หรือเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้อะนะ อืม มีธาตุลมนะ จะโดดเด่นนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ สุขภาพของคู่นะคะ หรือภาระต่างๆนานานะคะ ในช่วงนี้อาจจะต้องแบบมีความ balance แล้วก็ศรัทธาในความรักมากๆนะ ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือรักสามเศร้านะ คุณ อาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปในลักษณะของ The Wheel of Fortune พอถึงเวลานะคะ เขากำลังจะส่งสิ่งอื่นมาให้คุณนะคะ ถ้าสิ่งสิ่งนี้ความชัดเจนนี้มันไม่ใช่สำหรับเรานะคะ เรากำลังจะเจอทางเลือก หรือจะได้รับโอกาสในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนเหมือนแบบ The Hierophant เกิดขึ้นเขาบอกว่าบวกกับไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะพร้อมที่จะรักแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะ แล้วคุณถึงจะเจอความรักใหม่เข้ามา โดยเฉพาะคนโสดนะ เรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ เนาะ แล้วช่วงนี้สถานการณ์เรามันก็ นะ เนื่องจากสังคมเป็นอย่างนี้แล้ว เราต้องช่วยกัน เราต้องพยายามมีจิตใจที่แบบว่าเสถียรเพื่อช่วยคนรอบข้างเราด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะ มาดูไพ่ความรักกัน ความรักเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร อะไรเนี่ย <laughs> Deseption ความรักระวังนะคนโสด ใครจะเข้ามาดูดีๆว่าเขาสวมหน้ากากหรือเปล่า หรือแม้แต่การสวมสวมหน้ากากไม่จริงใจใส่กันนะ ในช่วงนี้ ชาววันอังคารต้องระวังนะคะ แต่ สิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าใครเข้ามาไม่ดีเขาทำอะไรไม่ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรา เราจะรู้ความจริง ธาตุไฟก็โดดเด่นนะ ระวังในลักษณะของกิเลสนะ ไพ่เนี่ยเหมือนกันเลย กิเลส ตัณหา หรือว่าอย่าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขาไม่ดี หรือว่าเขาหวังผลประโยชน์ใส่เราอย่างเงี้ยนะคะ หรือในลักษณะของ อ่า มันเป็นในลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรนะ ความลุ่มหลงอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้รักแต่เป็นความหลงอย่างเงี้ยก็ได้ ต้องดูดีๆ wedding อ่า บางคนน่าจะมีในเรื่อง commitment พูดจามีเงื่อนไขในลักษณะของการแต่งงานเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะบางคนมี commitment ไปในลักษณะที่ อยากจะวางแผนนะคะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่ นะทำให้คุณจะต้องเครียดนะคะ บางคนคิดถึงการแต่งงานอยากมีครอบครัวไปอย่างนี้ซะแล้วนะคะ โอเคนะ ถ้าคนที่คุณคิดว่ามั่นใจคนคนนี้เป็นคนที่ดี โดยเฉพาะใครที่มี energy ของ King of Cup คุณจะได้เจอหรือว่าคนที่คุณดิวด้วย ถ้าคุณพูดถึงการแต่งงาน เขาคนนี้จะเป็นสามีหรือภรรยาที่ดีนะคะ โอเคนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณโชคดี แล้วก็ปลอดภัยดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ชาววันอังคารเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ